ท่านประธานกล่าวเปิดงานก็ <laughs> เสี่ยวทั้งหลายก็เอ็นดูสองแสบทุกคน ไปไปโอดิโอนี่มีดนตรีในหัวใจจริงๆ คือแบบว่ามีจังหวะตัวเองด้วย เป่าแคนก็แบบ อืมเนาะแสบ ชวนท่านประธานเป่าแคนเต้นเลยจ้าสองแสบ ความเป็นธรรมชาติความน่ารักของน้องๆอะทุกคน เขาน่ารักมากแล้วเขาเป็นกันเองมากมาก ความเป็นธรรมชาติของเขาด้วยเนาะที่พวกเราชอบอะเขาแบบ มันไม่ต้องเฟกอะใครจะว่าเฟกก็แล้วแต่เอ่อคนเรามันมองเห็นไม่เหมือนกัน แต่สำหรับตัวบุ๋มนะบุ๋มคิดว่าน้องไม่ได้เฟกไม่ได้อะไร คือความเป็นธรรมชาติของเขาล้วนๆคือแบบว่า เขาน่ารัก คนเรามันไม่ได้น่ารักกับคนอื่นทุกคนเนี่ย เหมือนลูกเราอย่างเงี้ย ไม่ได้น่ารักกับทุกคน อืม มันเฉพาะแล้วแต่คนนะเนาะว่ากันไม่ได้ แล้วแต่ สำหรับบุ๋มอะบุ๋มว่าน้องๆเขาน่ารักมากเขาแบบเป็นธรรมชาติความแบบ เออ ทุกอย่างด้วยด้วยเรารักเขาด้วย ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ ความแสบของเขาด้วย แสบมากทุกคน แสบจริงๆสองคนเนี้ย ไม่มีใครยอมใครแหละ ไปไปโอดิโอก็ไม่ธรรมดาดื้อดื้อทั้งสอง เขาน่ารักอะ่ะ อืมใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก ทุกคนอาจจะรำคาญหน่อยคำว่าน่ารักของบุ๋มนะ
วัฒนธรรมอันดีของเมืองขอนแก่นเมืองแห่งเสียงแคนอันเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประธานคณะกรรมการดำเนินงานและคู่เสี่ยวเอกนะครับได้ ร่วมเป่าแคนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดงานประเพณีผูกเสี่ยวและการจัดกิจกรรมในคุ้มวัฒนธรรมโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ร่วมนะครับ ในพิธีเปิดในช่วงเป่าแคนนะครับแล้วก็ท่านผู้เสี่ยวทั้งสิบคู่ก็จะมีแคนนะครับให้ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะร่วมนะครับในการบันทึกภาพพิธีเปิดนะครับในวันนี้
โอกาสนี้เรียนเชิญคู่เสี่ยวทั้งสิบคู่นะครับได้ให้เกียรติยืนขึ้นนะครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับด้านบนเวทีนะครับแล้วก็จับแคนนะครับเอียง ปลายแคนไปด้านซ้ายของท่านนะครับเพื่อเป็นแนวเดียวกันนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับร่วมนับถอยหลังพร้อมกันนะครับพร้อมแล้วนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆครับณขณะนี้นะครับในการเปิดงานประเพณีผูกเสี่ยวและการจัดกิจกรรมภูมิวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ เปิดเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการครับ
ปกติหมอแคนก็จะมีเอวด้วยนะครับขอสายเอวนะครับมันจะเข้าถึงบรรยากาศ
เฮ้ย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 
ดูเอวหมอแคน
เนี่ยนะครับตัวอย่างนะครับจากน้องนุ๊กน้องปายนะครับนี่คือเอวหมอแคนที่ถูกต้องนะครับ
เน็ตไอดอลนะครับศิลปินเมืองขอนแก่น
เฮ้ยเฮ้ย ขอดูเอวนักวอลเล่หน่อยครับ
อ่านักวอลเลย์ก็เอลดีเหมือนกัน
และขอดูเอวท่านประธานและท่านนายกด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังจากทุกๆท่านครับ นะครับขอบพระคุณท่านผู้เสี่ยวเอกทั้งสิบผู้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งท่านโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับในลำดับถัดไปเพื่อให้การประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันท่านคุณพ่อวรเทพเวียงแก อาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานได้เป็นพ่อหมอพราหมณ์ในการประกอบพิธีในค่ำคืนนี้ และเรียนเชิญท่านคุณพ่อหมอพราหมณ์กิติยานนท์วรรณวงศ์นะครับได้ร่วมในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อให้เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของชาวอีสานครับ ครับในช่วงของการประกอบพิธีนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมประนม